นางฟ้ากับภาษาเยอรมัน
วันนี้ฉันได้พาหนุ่มเยอรมันใหญ่ยาวของฉัน ไปเดินเที่ยวชมประเทศไทย ชมความสวยงาม แต่ทันใดนั้น Amazing มอเตอร์ไซค์วิ่งตรงขึ้นมาบนทางเท้าด้วยความเร็วสูง อุทานอย่างไรให้หนุ่มเยอรมันระวังตัว
Achtung Achtung ระวังหน่อย ระวังหน่อย
สุดท้ายนี้ความปรารถนาดีของเราอยากให้เขาระวังตัว แต่ก็อย่าลืมให้ตัวเราระวังตัวเราเองด้วย เนื่องจากหนุ่มเยอรมันก็ไม่ใช่เทพบุตรกันทุกๆคนนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันคลิปหน้า แยกย้าย สวัสดี
คลีโอ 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 โอ้มายกอช